มีคลิปเดียวไปนอนละ อืม ออฟปองศักดิ์แสดงสด โอ้โหร้องโคตรเพราะ โอ้ ขนลุกเลยเชี่ยขนลุกเลยฮะ เอ็ม วี ออฟปองศักดิ์สุดเศร้า คลิก โอ้ โอ้ ไม่รู้ต่อเลย ขอดูอีกรอบได้ไหมโอ้ เออบี้เดอะสกา ออกเพลงใหม่สายย่อโคตรฮา โอ้ โคตรดีเกลียนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ดิ สายเย็ดอย่าคิดลึกโอ้โห หยาบคายโคตร สามจุดสองเจ็ด จุกนมใช่ปะ ไหนว่า สามจุดสองเจ็ด เนี่ยขอดูนมหน่อยดิอู้ อู้จุกจริงด้วยวะฮะ โอ้โหบี้เดอะสกาแม่งอัพคลิปใหม่เหรอวะตอนเนี้ยแกล้งเพื่อนเอาผีมาอำ อุ้ย อุ้ยเฮียน่ากลัวว่ะ คลิปถ่ายติดผี จะจะอุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียมันมาถ่ายจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียผีจริงด้วยเอาแล้วกูไม่เอาฮะ สาวญี่ปุ่นจะมานวดหรือมานาบกันแน่ อู้ มันร้องอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ ฮะ รีวิวของเล่นญี่ปุ่นเหรอ เอ้ยน่าดูว่ะคลิกโอ้ของเล่นน่ารักมากเลยอ่ะ ของเล่นญี่ปุ่น ตุ๊กตาแมว คลิปแมวน่ารักมากเลยโอ้ คลิปแมวฮ่าฮ่าอืม อืมอืม โอ้ยอย่าอย่าตกอย่าตก โอ้ยตกเลยน่ารัก ฮะ แมวร้องเพลงเออแมวเต้นน่ารักโคตรเลยอ่ะนี่คลิปอะไรวะ สอนเต้นเหรอสอนเต้น แบบฝรั่ง Now watch me Watch me แน่แน่ Where watch me แน่แน่ เฮ้ยนี่กูนี่นี่กูมาได้ไงวะเนี่ยต้องเข้านอนไม่ใช่เหรอวะ ฮะคลิปหนูน้อยหลังต่อยเพื่อนปากแตกเราขอโทษนะเพื่อนบุ๋มเจ็ดล้านวิว เจ็ดล้านวิวโอ้ my god ดูเด็กเสื้อม่วงดิ เป่าปากอ่ะโอ้น่ารักฮะอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆใน channel ด้วยนะครับ รีวิวเกมใหม่เหรอไหน
และนี่คือรายการสกิททีวีรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้
โอ้ อะ
หรือจะดูไม่ดูก็เรื่องของมึง
เฮ้ยนี่กี่โมงแล้ววะ ชิบหายแล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วกูต้องตื่นเจ็ดโมงไปเรียนด้วย ปิดคอมแล้วปิดคอมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย channel อะไรวะเนี่ย channel อะไรอะ Krit Bad Blood ชื่ออะไรของมันวะเนี่ยวิธีเริ่มทำช่อง YouTube เหรอ เฮ้ยลองเข้าไปดูดิเออว่ะมันนั่นทำไงวะไอ้เชี่ยคลิปแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะช่องนี้อ่ะทำไมคนกดติดตามแค่พันกว่าเองวะโอ้ ไม่ได้ละช่องนี้แม่งต้องกด subscribe ว่ะคลิกติดตาม subscribe เฮ้ยนี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย <gasps> นี่มันตีหนึ่งแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยคุณต้องตื่นเช้าไปเรียนด้วย ปิดคอมแล้วไปนอนแล้ว